สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ชาวราศีกรกฎ คลิปนี้นะคะจะมาเป็นราศีแรกเนื่องด้วยนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะชาวราศีกรกฎก็จะเป็น เดือนเกิดของคุณนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานข้อความรักจากเขานะคะ แล้วก็เขากำลังรู้สึกอย่างไร เป็นดวงความรักนะคะ ที่เป็นข้อความรักและก็ความรู้สึกจากเขานะคะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับชาวส่องทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชาวส่อง สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกด้วย FC สป.ลาวสบายดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ชาวราศีกรกฎพลังงานไพ่ใบแรกของคุณที่หล่นออกมา Death นะคะ The Death นะคะ ทำไมคะ ย้อนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวที่เคยจบเคยจากไปแล้ว หวนนึกถึงหึงหวงใครในอดีตนะ ในอดีตสถานการณ์ บางคนอยากลืมความสัมพันธ์เดิมๆ บางคนอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนคิดแต่เรื่องเก่าๆ บางคนแฟนเก่า บางคนกำลังเลิกกับใครสักคน บางคนอยากจะตัดสินใจจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะ พลังงานเกิดขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลง การจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์นะ บางคนในอารมณ์ความรู้สึก บางคนในจิตใจนะคะ บางคนสถานการณ์จริงๆนะ เอาละขอดูพลังงานนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวหมอจะบอกวันที่อยู่ใต้ description จะมีบอกนะคะ เอาละค่ะ ชาวราศีกรกฎของ channel ของหมอแจนเป็นแบบ <coughs> โหราศาสตร์สากลนะคะ โหราศาสตร์สากลคือตะวันตกนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าท่านใดที่มีราศีแบบไทยหรือโหราศาสตร์ไทยที่ดู channel ของหมอแจนดูคลิปนี้แล้ว มีพลังงานที่ตรงกันนะคะ ก็สามารถรับชมได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ผู้ที่เกิดวันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนะคะ วันที่ตามนี้นะคะ เพื่อนๆที่รักนะ เอาละค่ะมาดูนะ ขอดูพลังงานนะ ของคุณ ชาวราศีกรกฎก่อนเลยนะ เอาละพลังงานของคุณนะ ใบแรกออกมาแล้ว เดี๋ยวขอดูต่อนะ เขาบอกว่า กำลังอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือรอคอยความรักการตัดสินใจ การอดทนหรือการจะบุกตะลุยอะไรไปข้างหน้าอะไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ จักรวาลให้ดาบคุณมาเนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะคุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคมันจะเป็นอะไรที่คุณต้องใช้พลังกำลังแรงใจไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องในชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะไพ่ที่ออกมายืนยัน confirm อีกใบที่4นะคะ10ไม้เท้านะมันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะคะไม่ว่าการตัดสินใจใบที่1กับใบที่5เนี่ยนะคะสัมพันธ์กันการที่ตัดสินใจยังมีความรักยังมีความรู้สึกอยู่แล้วยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ยังแบกอะไรบางสิ่งบางอย่างมานะ แบกอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่าคุณกำลังมีภาระที่หนักอึ้งความรู้สึกกดดันภายในก็ได้หรืองานที่มันเหนื่อยหนักหรือความสัมพันธ์ที่มันหนักเหนื่อยหรือบางสิ่งบางอย่างอะ สถานการณ์จริงจบไปแล้วนะคะแต่ตัวคุณอะมันมีความรู้สึกที่ย้อนกลับมาเขาเรียกว่าย้อนความรู้สึกนะวนเวียนคิดแต่เรื่องเดิมเรื่องเก่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะเขาบอกว่าไพ่ดาบถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ไพ่ดาบมาแปลว่าชีวิตคุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็เรียกพลังภายในกำลังกายกำลังใจทั้งหมดทั้งมวลที่คุณมีให้คุณรู้สึกให้คุณเข้มแข็งขึ้นนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องเข้มแข็งนะคะในเดือนกรกฎาคมนะชาวราศีกรกฎเอาละค่ะทีนี้เรามาดูนะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์แสดงว่ามีอะไรเดิมๆเก่าๆที่คุณนึกถึงอยากจะตัดสินใจจบความรู้สึกไม่อยากจะรอใครแล้วหรือไม่อยากจะรอเขาคนนั้นแล้วแต่มันยังนึกถึงยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆความรู้สึกความเศร้าเสียใจหรืออะไรที่คุณแบกความรู้สึกกลับมาในพลังงานของเดือนนี้นะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่านะเขาที่มีพลังงานถึงกับคุณนะเขา ใจเขารู้สึกอย่างไรนะมี energy ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาแสดงว่า เป็น energy พลังงานที่อยากมี passion อยากติดต่อสื่อสารการทักทายการเริ่มต้นใหม่หรือเขากำลังนึกถึงคุณ นะบางคนก็มีอีโก้ใส่กันมีคำพูดไม่ดีคำพูดเสียดสีซึ่งกันและกันคำพูดส่อเสียดในความสัมพันธ์ พลังงานของเขาเขาอยากงอนง้อถ้าคนไหนที่เป็นความรักเก่าคนรักเก่าหรืออยากเริ่มต้นหรือมีคนเข้ามาจริงจังมามีคนเข้ามาเริ่มต้นใหม่ New Generation ใหม่หรือพลังงานใหม่พลังงานความรักใหม่เขาอยาก มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ นะแต่เป็น energy พลังงานของ <coughs> ตัวคุณก็ได้หรือตัวเขาก็ได้นะบางทีอยากเริ่มต้นใหม่มันเหมือนเป็นพลังงานของคนเก่าๆอ่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่มันก็จะเป็นเหมือนเดิมไหมมันจะเหนื่อยเหมือนเดิมป่ะมันจะหนักเหมือนเดิมไหมมันจะทะเลาะกันไหมมันจะพูดจา กระทบกระทั่งจิตใจกันมันจะมีอีโก้ใส่กันไหมมันจะมีเรื่องเสียใจอยู่อีกไหมใจหนึ่งเขาก็คิดอยากกลับมาหาคุณอยากกลับมาทักทายอยากคิดถึงรักอะไรก็แล้วแต่แต่ในความรู้สึกนี้มันจะค้านกันพลังงานที่ดีกับไม่ดีมันจะตีกันนะ The Sun คือพลังงานที่ดีแล้วก็10ดาบคือการเครียดคิดวิตกกังวลการเศร้าเสียใจในเรื่องราวต่างๆที่คุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะในเดือนกรกฎาคมนี้ The Chariot เป็นสถานการณ์ที่เหมือนการลังเลใจการต้องอดทนในความสัมพันธ์ยังไม่สามารถทำอะไรได้บางทีเขาก็อาจจะยังทักมาพูดคุยแต่อาจจะทะเลาะกันอีกแล้วก็ เหมือนไม่หาทางจบไม่ทางเหมือนหาทางจบยังไม่ได้เหมือนหาทางออกยังไม่เจอคือมันเป็นพลังงานที่ตีกันอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนต้องอดทนบางคนคนใดคนหนึ่งที่กำลังอึมครึมกำลังอยากจะจบหรือไม่จบฉันอยากจะจบแต่มันเหมือนมีพลังงานที่อยากเริ่มต้นใหม่ด้วยแล้วก็มีเรื่องอะไรที่คิดนะคะคิดกำลังคิดหรือตัดสินใจ มีพลังงานราศีพิจิกกับราศีกรกฎเข้ามานะอาจจะเป็น บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารได้เป็นทหารก็ได้หรือเป็นหมอเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ พยาบาลอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ หรือในหน้าขายประกันอะไรก็ได้ด้วยเอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อ ทีนี้เรามาดูพลังงานใจของคุณนะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เดือนกรกฎาคมนะชาวกรกฎนะคะ ใจคุณรู้สึกอย่างไรนะเดี๋ยวหมอขอเปิดนิดนึง ไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้นะ มันเป็นเหมือน ความฝันจินตนาการความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้จริงๆไหมมันจับต้องได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยมันจับต้องได้ไหมความรักครั้งนี้ความต้องการอยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่างเขาหรือตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ความรู้สึกของคุณอาจจะว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการ1 2 3 4 5ซึ่งเขายังไม่ได้ให้คุณก็ได้นะคะ ไพ่เด็กถือดาบ Page of Swords นะความหวาดระแวงการทะเลาะเบาะแว้งความไม่ไว้วางใจมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ก็ได้ความหึงหวงในความสัมพันธ์ก็ได้ <coughs> ตัวคุณยังมีความเครียดนะเดือนกรกฎาคมนะชาวราศีกรกฎจ๋าเครียดเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้เครียดเรื่องความต้องการที่คุณอยากจะได้ความมั่นคงจากเขาไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่เล่นๆมาหายหายหรือความสัมพันธ์ที่ เขาเลือกเราจริงๆหรือเปล่าวะหรือเขากลับมาครั้งนี้มันจริงเปล่าอะไรแบบนี้ ยังหาทางออกไม่ได้กับปัญหา8ดาบมานะKing of Pentacles บางทีความต้องการ ที่เขาให้กับเราที่ได้รับอาจจะไม่ได้ ยังไม่ได้เราจับต้องไม่ได้อะเรารู้สึกเหมือนว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย มีเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องความมั่นคง เรื่องการที่ support อะไรบางสิ่งบางอย่าง บางทีตัวคุณก็อาจจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอยากให้เขาเข้ามาช่วยเหลือ support เรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็ได้สถานการณ์อาจสลับกันได้นะเกี่ยวกับเรื่องเงินความมั่นคงค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่หรือคุณสองคนคิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินกับเรื่องงานที่มีผลกระทบเข้ามาในเรื่องรายได้ก็ได้นะคะที่มีปัญหาในความสัมพันธ์ก็ได้ ถามว่าใจคุณรู้สึกอย่างไร มันเหมือนว่ามีการกลับเข้ามาขอโอกาสแต่คุณอยากได้ความมั่นคงมากกว่านี้ที่เขาจะต้องคุณต้องการให้เขา ให้ความมั่นคงกับคุณไม่ว่าเรื่องการงานหรือความมั่นคงกันมาอยู่ด้วยกันการแต่งงานการพัฒนาความสัมพันธ์มันมีความหวาดระแวงหรือคุณเป็นคนที่เขายังเลือกที่หนึ่งไหมอะไรแบบนี้มันมีความหวาดระแวงตรงนี้ว่าเขามีคนอื่นคบไหมเขามีช้อยไหมหรือคนเก่าที่กลับเข้ามาเนี่ยเขาแฟนเก่าเขาแฟนคนใหม่ที่เขามีอยู่เขาเลิกไหมหรืออะไรแบบนี้ได้เป็น energy พลังงานแบบนี้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดู ข้อความรักที่เขาอยากจะบอกคุณนะเรามาดูข้อความรัก100ใบ100ข้อความนะ100 energy พลังงานนะ ที่หมอแจนทำไว้นะ ราศีอะไรที่เกี่ยวข้องนะบอกไปแล้วนะกรกฎนะกับพิจิกนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูข้อความนะห้าใบอะของคุณนะ เดี๋ยวดูก่อน ของคุณ5ใบของเขา5ใบนะสำหรับชาวส่องด้วยนะ ข้อความนะข้อความจากชาวกรกฎถึงเขาคนนั้นนะ5ใบอะสำหรับคนที่มาส่องดูก็ฟังตรงนี้นะ ข้อความจากเขาถึงคุณ5ใบอะเรามาดูกัน รักคนแก่มันผิดตรงไหน หยุดทำร้ายผมสักที ผมไม่ได้อยากไปแต่พี่ไม่ได้รั้งไว้ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วความรักเป็นเรื่องเจ็บปวดนะ5ใบอะ ถึงอยู่ไกลแต่ก็คิดถึงทุกเวลาที่ยังหายใจทีนี้เรามาดูพลังงานข้อความนะ ข้อความจากเขาถึงคุณไปแล้วนะทีนี้เดี๋ยวมาดู ข้อความรักจากคุณนะ จากตัวคุณนะจากตัวคุณถึงคนที่มาดูมาฟังมาส่องหรือคนรักของคุณคุณอยากบอกอะไรร่างกายผมอยู่ที่นี่แต่หัวใจผมอยู่ที่คุณ ฉันอยากนอนกอดเธอทั้งคืน เว้นดาวเดินบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอ บางทีก็เหมือนมีค่าแต่บางเวลาเหมือนไร้ตัวตนนะคะ คุณบอกแบบนี้คุณบอกว่าฉันเฝ้ามองเธออยู่ เป็น energy ประมาณนี้นะ โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อ ขอดูหน่อยค่ะนะคะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะก็คือแนวโน้มในอนาคตนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะกับความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกรกฎนี้ในเดือนกรกฎาคมนะคะขอไพ่5ใบค่ะ มันยังไม่ได้รับการเติมเต็มนะมันเป็นความหวังอยู่ความหวัง คือความต้องการของคุณสองคนยังไม่ตรงกันเลยนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารบางคนอยากจะให้อภัยบางคนยังรู้สึกเหนื่อยยังรู้สึกเหน็บหนาวกับความสัมพันธ์การให้อภัยอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ ถ้าสมมติว่าความต้องการเรา10เขาได้ให้แค่เราแค่5นะยังมีการเอาแต่ใจในความสัมพันธ์เขาหรือคุณก็ได้อาจจะชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์มีพลังงานชาวราศีกุมกับชาวราศีเมษเข้ามานะ ยังเป็นสถานการณ์ที่ความรักหรือความสัมพันธ์ที่มันยังเป็นเหมือนความฝันในจินตนาการที่ยังจับต้องไม่ได้ความสัมพันธ์ใหม่หรือความสัมพันธ์เก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่กำลังจะเข้ามามันยังเป็นตัวเลือกมันยังเป็นทางเลือกมันยังเป็นสองสิ่งสองอย่างยังไม่ได้รับการเติมเต็มหัวใจของซึ่งกันและกันนะแต่จริงๆพลังงาน energy ของไพ่ The Sun แล้วก็The Death เนี่ยแล้วก็ Emperor เนี่ยมันเป็นการหวนคืนอะไรเก่าๆเดิมๆบางคนเหมือนคบหาดูใจกันไปสักระยะหนึ่งเลิกลาแยกกันไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแต่บางทีกลับมาคบกันแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะกลับมาคืนดีหรือมาอยู่ด้วยกันนะแต่ก็เหมือนพูดคุยมีการติดต่อสื่อสารอะไรเกิดขึ้นแต่ คุณยังไม่มั่นใจในอนาคตว่าเขากลับมาเนี่ยมันคือของจริงใช่ไหมมันยังไม่จริงขนาดนั้นอะไรประมาณนี้energy พลังงานของไพ่อยากจะบอกแบบนี้มันเหมือนแบบว่า ยังไม่จริงเต็มร้อยคุณยังไม่มั่นใจยังไม่มีความมั่นใจกับความสัมพันธ์กับคนเนี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเดือนกรกฎาคมนะเพื่อนๆที่รักนะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราขอดูอันนี้หน่อย ขอดูไพ่ Love Oracle หน่อยนะ Love Oracle นะไพ่สีดำเนี่ยนะ โอเคขอดูหน่อยอันนี้จะเป็นพลังงาน Twin Flame Soulmate หรืออะไรก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ขอไพ่5ใบนะดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่ Oracle นี้นะRunner มีอีโก้คำว่าอีโก้นะในความสัมพันธ์มันต้องมีอีโก้ใส่กัน มีอีโก้ใส่กันในความสัมพันธ์ว่าพลังงาน soulmate เขาบอกว่ามันเหมือนการที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะบางทีเราอาจจะไม่พูดเราอาจจะนิ่งไม่ได้ เราต้องบอกความต้องการของตัวเราอะหรือการลดอีโก้ของกันและกันในความสัมพันธ์ soulmate เนี่ยนะคะ soul connection soul contact แสดงว่าคุณเนี่ยเวียนวนกับคนนี้กับพลังงานแบบนี้ energy แบบนี้กับคนคนนี้บุคคลนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในกรกฎาคมเนี่ยมันเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้วใช่ไหมเหมือนวิ่งจากไปหรือวิ่งเข้ามาก็ได้นะคะ ขออีก2ใบเห็นไหมคะ มันมีทั้งมีความสุขThe Sun 10ดาบมันมีทั้งสุขและทุกข์มันเหมือน มันเหมือนสุขไม่สุดนะคุณรู้สึกเหมือนว่าพลังงานไม่ได้โฟลซัดเลยทีเดียวมันมีทั้งดาบมีความเจ็บปวดมันมีทั้งดอกกุหลาบอ่ะความรักมันก็ต้องมีเรื่องเจ็บปวดอะเนาะก็บอกที่ใดรักที่นั่นมีทุกข์ <laughs> ประมาณนี้เนาะ ขอดูพลังงานอีก2ใบ อ่ะบางทีการติดต่อสื่อสารมาการทะเลาะกันการพูดคุยมันได้อย่างใจ บางทีอีโก้อะที่เราไม่ได้ลดกันมาสุดๆอะมันเหมือนบางทีเขาง้อเราหรือเราอยาก ถ้าเขาโทรมาหรืออะไรมาเรารู้สึกเหมือนละเราอยากจะพูดดีๆแต่พอถึงเวลาเราก็ เขาก็บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้พูดเหมือนที่ใจเขาคิดเราก็อาจจะไม่ได้พูดอย่างที่ใจมันมีการพูดแล้วทะเลาะกันมีปัญหาหรือแง่งอนตะบึงตะบอนอะไรอย่างเงี้ยใส่กันนะ ก็ยังไปไหนกันไม่รอดนะความรักความสัมพันธ์ก็นะโซ่ใส่มีหัวใจสักขนาดนี้นะ คือเหมือนแบบมันเป็น คนเนี้ยไม่เคยหายไปไหนจากเราคนนี้ยังไม่เคยหายไปจากชีวิตเรานะสักทีอะไรแบบนี้ ความรู้สึกก็ได้หรือคนนี้กำลังจะวนเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการพลังงานการวนกลับมาของคนที่เราไปไหนก็ไม่ได้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปคนเนี้ย นะเข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิตเราอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้นะ โอเคนะคะชาวราศีกรกฎเดือนกรกฎาคมความรักข้อความรักนะก็จบไปแล้วนะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะชาวราศีกรกฎเป็นราศีแรกนะขอบคุณมากๆสำหรับการเข้าชมคลิปกันกด Subscribe อย่างไรดูแลสุขภาพกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ